เก้าสิบ ครับ ข้อใดไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความถี่ของอัลลีลในประชากร การจะสามารถเปลี่ยนแปลงความถี่ของอัลลีลในประชากรได้เนี่ยเราดูจากสัดส่วนลักษณะพันธุกรรมบางอย่างในประชากรว่าสัดส่วนของมันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น ในพื้นที่แห่งหนึ่งเนี่ยมีประชากรอยู่กลุ่มหนึ่งนะ แล้วภายในประชากรนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่ตัวที่อยู่ภายในประชากรนี้ที่สามารถต้านทานเนี่ยมียีนนั้นที่สามารถต้านทานโรค A ได้โรค A สมมติว่าประชากรเนี่ยหนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยตัวนะ มีพวกต้านทานโรค A ได้เนี่ยยี่สิบตัว แล้วก็ผู้ที่ไม่สามารถนะ ไม่สามารถต้านทาน ไม่ต้านทานโรค A เนี่ย มีสักประมาณ แปดสิบ ตัวใช่ไหมสมมติว่าตอนแรกเนี่ยสัดส่วนเป็นอย่างนี้ พวกต้านทานโรคได้เนี่ยมียีนต้านทานโรคเนี่ยอยู่ ยี่สิบ ตัว แต่พวกที่ไม่มียีนต้านทานโรคเนี่ยมีอยู่ แปดสิบ ตัว ทีนี้ถ้าเกิดว่าโรค A เนี่ยมันระบาดขึ้นมา ปรากฏว่าโรค A ระบาดขึ้นมานะ แน่นอนว่าพวกที่รอดชีวิตเนี่ยก็คือ ยี่สิบ ตัวตรงนี้ เพราะว่ามียีนต้านทานโรค A ใช่ไหมพอโรคระบาดนะโรค A ระบาด ปรากฏว่าไอ้พวกต้านทานโรค A เนี่ยอยู่ครบเลย ยี่สิบ ตัว พวกต้านทานได้เนี่ยอยู่ครบ ยี่สิบ ตัว แต่พวกที่ไม่มียีนต้านทานโรค A เนี่ยจะตายกันไปเยอะอาจจะเหลือในแค่ ห้า ตัวก็ได้ พวกไม่ต้านทานนะ ไม่ต้านทานโรค A เนี่ยอาจจะเหลือแค่ ห้า ตัว แบบนี้สัดส่วนเปลี่ยนไปไหม จากเดิมเนี่ยพวกที่ต้านทานโรค A เป็นคนเป็นเป็นกลุ่มส่วนน้อย แต่พอโรค A ระบาดเนี่ยกลายว่าพวกต้านทานโรค A เนี่ยกลายเป็นสัดส่วนส่วนมากขึ้นมาแทน ไอ้แบบนี้เรียกว่าความถี่แอลลีลในประชากรเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไป สัดส่วนเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะ ลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นแบบนี้ได้โอเคนะ อันนี้ยกตัวอย่างมาเห็นภาพเพราะว่าหลายคนเนี่ยยังสับสนนะครับว่าความถี่แอลลีลในประชากรมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ว่าลักษณะของมันเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแบบนึงที่ช่วยสามารถเห็นภาพได้ง่ายๆ ก็ลองมาวิเคราะห์ข้อนี้กัน ข้อนี้เขาเอาตัวที่ไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะ ช้อยแรกบอกว่าการย้ายที่อยู่ของหญิงคนหนึ่งจากประเทศไทยไปอยู่ประเทศเกาหลี ตรงนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงความถี่แอลลีลเนี่ยของประชากรประเทศเกาหลีได้อยู่นะสมมติว่าหญิงคนนี้เนี่ยที่เป็นคนไทยนะ มีลักษณะพันธุกรรมเนี่ยแบบคนไทยชัดเจนเลย ไปแต่งงานเนี่ยกับผู้ชายที่ประเทศเกาหลี ก็มีโอกาสที่สามารถส่งต่อเนี่ยลักษณะพันธุกรรมแบบคนไทยเนี่ยไปให้กับลูกได้ แล้วลูกของผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็สามารถส่งต่อลักษณะพันธุกรรมแบบไทยๆที่ได้จากผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปให้กับคนอื่นต่อได้อีกถ้าเกิดว่ามีลูกต่อไปอีกนะ อย่างนี้เนี่ยท้ายสุดแล้วในประเทศเกาหลีเนี่ยก็สามารถพบประชากรที่มีลักษณะพันธุกรรมเนี่ยแบบคนไทยในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ตราบใดที่ยังมีการถ่ายทอดเนี่ยลักษณะพันธุกรรมแบบนี้อยู่ อันนี้เรียกว่าส่งผลเนี่ยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความถี่ของอัลลีลในประชากรได้อยู่โอเคนะ อันนี้ถือว่าโอเค มีการแต่งงานเนี่ยแล้วถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมที่อาจจะแตกต่างเนี่ยจากพื้นที่ที่เดิมไปเนี่ยอันนี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงความถี่อัลลีลของประชากรได้ ต่อมา choice สองเกิดการกลายพันธุ์ที่เซลล์ผิวหนังบนแขนของชายคนหนึ่งอันนี้ จะไม่สามารถส่งผลเนี่ยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความถี่ในระดับประชากรได้เต็มที่เนี่ยก็แค่เปลี่ยนแปลงลักษณะพันธุกรรมเนี่ยของชายคนนี้นะที่มีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นอย่างเดียวไม่สามารถส่งต่อไปให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้นะต่อให้ชายคนนี้เนี่ยมีลูกก็ไม่สามารถส่งต่อเนี่ยลักษณะการกลายพันธุ์ที่เซลล์ผิวหนังตัวนี้ไปให้กับลูกได้เพราะว่าการจะส่งต่อลักษณะพันธุกรรมเนี่ยให้กับลูกได้ลักษณะพันธุกรรมตรงนั้นต้องอยู่ที่ส่วนของเซลล์สืบพันธุ์แต่นี้เนี่ยลักษณะกลายพันธุ์มันอยู่แค่ที่ส่วนของเซลล์ผิวหนังอย่างเดียวไม่ได้ส่งผลอะไรต่อเรื่องของเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยดังนั้นความกลายพันธุ์ตรงนี้ส่งต่อไปยังลูกไม่ได้ ก็ไม่สามารถมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยความถี่อัลลีลไปถึงในระดับประชากรโดยรวมได้นะข้อสองเนี่ยก็สามารถตอบได้เลย โอเคนะโดยทั่วไปเนี่ยการกลายพันธุ์เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นการกลายพันธุ์ในส่วนของเซลล์ร่างกายเนี่ยมักจะไม่สามารถส่งต่อไปยังลูกหลานได้ไอ้แบบนี้เนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความถี่อัลลีลในระดับประชากรได้สามารถตัด choice ได้ง่ายในกรณีแบบนี้นะเจอเรื่องของการกลายพันธุ์เนี่ยที่เซลล์ร่างกายลักษณะแบบนี้มักจะไม่ส่งผลเนี่ยต่อการเปลี่ยนแปลงความถี่ของประชากร ส่วนข้อสามการเลือกคู่เพื่อสืบพันธุ์ของช้างในเขาใหญ่พอมีการเลือกคู่เนี่ยก็จะเป็นการจำเพาะเจาะจงเนี่ยลักษณะพันธุกรรมแบบใดแบบหนึ่งเป็นพิเศษใช่ไหมจนท้ายสุดเนี่ยพอมีการเลือกคู่ไปเรื่อยมันก็จะเหลือเฉพาะลักษณะพันธุกรรมลักษณะใดลักษณะหนึ่งเนี่ยเป็นสัดส่วนส่วนใหญ่ขึ้นมาแทนไอ้แบบนี้เนี่ยความถี่แอลลีลในประชากรก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในโดยรวมนะมีการคัดเนี่ยลักษณะพันธุกรรมบางส่วนออกไปกลายเป็นสัดส่วนส่วนน้อยแล้วลักษณะพันธุกรรมบางอย่างเนี่ยกลายเป็นสัดส่วนที่เป็นส่วนมากขึ้นมาแทนจากการเลือกคู่เพื่อสืบพันธุ์ ส่วนข้อสี่การตายของปะการังอันเนื่องมาจากภาวะทะเลเดือดไอการที่มีวิกฤตการณ์หรือว่าภัยพิบัติบางอย่างเนี่ยแล้วทำให้สิ่งมีชีวิตจำนวนมากเนี่ยมีการเสียชีวิตไปเนี่ยอันนี้ก็ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงความถี่ของอัลลีลในประชากรได้ ลักษณะแบบนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่สอดคล้องกับปรากฏการณ์คอขวดนะจัดว่าเป็น genetic drift อย่างหนึ่งทำให้สัดส่วนเนี่ยของตัวอัลลีลมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลย อย่างกรณีเนี่ยคล้ายๆกันเลยก็คือสมมติว่าเดิมทีเนี่ยมีความหลากหลายทางพันธุกรรมประมาณหนึ่งสีสีเนี่ยแสดงถึงความหลากหลายทางพันธุกรรมนะหลายสีก็แสดงว่ามีความหลากหลายค่อนข้างมากแต่พอมีภาวะเนี่ยที่เป็นภัยพิบัติบางอย่างเนี่ยมันเหลือรอดสิ่งมีชีวิตเนี่ยแค่ไม่กี่ตัวกลายว่าเหลือแค่สีเหลืองสีเขียวสีฟ้าเนี่ย บังเอิญเหลือรอดเนี่ยแค่นี้แล้วกลายว่าพวกนี้เนี่ยก็จะมีการสืบพันธุ์เพิ่มจำนวนขึ้นมาใหม่ แล้วกลุ่มประชากรกลุ่มใหม่เนี่ยก็กลายว่าจะมีลักษณะพันธุกรรมเนี่ยแค่สีเหลืองสีฟ้าแล้วก็สีเขียวแค่นั้นจะไม่มีสีแดงเนี่ยเหมือนตอนก่อนหน้าที่เกิดภัยพิบัติแล้วเห็นไหมไอ้แบบนี้ก็เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงความถี่ในอัลลีลเนี่ยในประชากรได้เหมือนกันจากการที่ว่ามันจะเหลือเฉพาะเนี่ยลักษณะพันธุกรรมของพวกที่บังเอิญรอดชีวิตเนี่ยจากภัยพิบัติได้โอเคนะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงความถี่ของอัลลีลในประชากรค่อนข้างจะชัดเจน ข้อนี้ก็ตอบข้อสองนะให้หลักไปตามนี้นะดูว่าไอการกลายพันธุ์เนี่ยมันเกิดที่เซลล์ส่วนไหนถ้าเป็นเซลล์ร่างกายเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงความถี่แอลลีลในประชากรได้เพราะไม่สามารถส่งต่อลักษณะพันธุกรรมแบบใหม่ตรงนี้เนี่ยไปให้กับลูกต่อได้